สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักนะคะ วันนี้ก็มาถึงรอบสำคัญของผู้เข้าประกวดทุกคน รอบนี้เรียกได้เลยว่าเป็นรอบของการชี้ชะตาชีวิตเหมือนกันนะคะ ที่คุณจะได้ไปต่อแค่ไหน วันนี้ก็คือการสัมภาษณ์ห้องดำนะคะของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ และอย่างที่เคยแจ้งให้ทราบกันไปแล้วนะคะว่า กองประกวดเนี่ยให้ความสำคัญกับรอบนี้มาก เพราะว่ามันเป็นรอบที่จะต้องวัดอะไรหลาย ๆ อย่าง พูดได้ว่ารอบนี้แหละจะเป็นรอบที่โชว์ความ RealU มาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการที่พี่ปุ้ยพี่นาเชิญมาเนี่ยบอกได้เลยค่ะทุกท่านเนี่ยโปรไฟล์ในเรื่องของเอ่อเอาคุณสมบัติก่อน ในเรื่องของการที่จะสัมภาษณ์ในห้องดำนะคะ ที่จะดูเจตคติ ดูความคิดความอ่าน ดูบุคลิก ดูการควบคุมสติสมาธิทั้งหลายเนี่ยทุกท่านล้วนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้แนะนำเป็น รายบุคคลก่อนเลย แล้วก็ลองดูนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ที่จะมาถามน้องๆในห้องดำก็คงจะไม่ได้บอกคำถามนะคะ แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่าทุกคนเนี่ยมีอะไรอยู่ในใจที่วันนี้มันนั่งอยู่ในห้องดำแห่งนี้ที่โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มจาก เอาหัวโต๊ะก่อนเอาด้านไหนดีคะ เชิญเลยค่ะเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆพี่ปุ้ยก่อนก็ได้อ่ะพี่นะพี่นะคิดว่ายังไงวันนี้
ฝั่งนี้แล้วกัน
ครับก็อย่างที่พี่ปุ้ยบอกไปนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในการตัดสินชี้ชะตาของนางงามทุกท่านนะครับ เพื่อเราจะเฟ้นหา RealU ของทุกๆคนจริงๆนะครับ ว่าในตัวตนจริงๆแล้วคืออะไร ก็ได้มีเตรียมคำถามมาในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ดูเวลาระยะเวลาในการคำถามด้วย แล้วก็มีท่านท่านคณะกรรมการที่ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ ก็ช่วยกันเค้นช่วยกันเฟ้นหานางงามที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปสู่จักรวาลนะครับ
ค่ะ ขอเชิญพี่หมอกค่ะ
ขอเชิญท่านต่อไปฮะพี่หมอกครับ
เราจะมีเวลาให้คนละกี่นาทีนะคะพี่หมอกคะ
สวัสดีครับผมพี่หมอกนะครับก็วันนี้ก็จริงๆมานั่งแอบคิดเมื่อคืนนี้ว่าเอ๊ะอยากถามอะไรน้องๆดู หรืออยากรู้อะไรนะจริงๆผมอยากรู้ว่า ลึกๆในใจของน้องแต่ละคนเนี่ยกับการเข้าประกวดเนี่ยคิดอะไรอยู่แล้วก็กับเพื่อนร่วมทีมหรือผู้แข่งขันด้วยกันเนี่ยคิดอะไรแล้วก็การตัดสินใจหรือการตอบคำถามเฉพาะหน้าเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ผมว่าสำหรับผู้ประกวด ทุกคนจะต้องมีแล้วก็พร้อมที่จะต้องตอบคำถามที่คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าคุณจะเจอคำถามแบบนี้ในห้องดำในวันนี้นะครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
เชิญดรต้องครับ
ครับอันนี้ ดรต้องนะครับก็ คงทราบดีว่านี่ห้องดำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ถามเรื่องของไหวพริบเรื่องเทคนิคต่างๆ แต่ว่าจะลงลึกในเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องของสิ่งที่เขานึกไม่ถึงเลยจะถามนะเพราะว่าทุกปีเนี่ยในในรอบ สามสิบ วิเนี่ย ทางเราจะมีปัญหาในในการตอบที่ ดีพอแล้วก็รวมถึง แสดงถึง ความรู้สึกแล้วก็ไหวพริบ รวมถึงความฉลาดไปพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นยอมรับเลยว่าห้องนี้ ตัวเองจะจะขออนุญาต ตอดลึกแล้วก็ ถามในสิ่งซึ่งน้องๆอาจจะคิดไม่ถึงว่าจะถามนะครับ ก็แต่ให้กำลังใจนะครับไม่ต้องกลัว ก็ให้เรียลที่สุดเท่าที่จะเรียลได้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มิลินีวัจรัตกุลนะคะ Style Director เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เข้าห้องดำ ซึ่งวันนี้มิจะถามน้องๆเหมือนพี่สาวคนหนึ่ง เพราะว่าจากการเก็บตัวเนี่ยเราได้ใกล้ชิดกับทุกๆคนอย่างมาก วันนี้หวังว่าจะเห็นเขาอีกมุมหนึ่ง ที่ลึกซึ้งขึ้น แล้ววันนี้มี expect คำถามที่ตอบจากใจ ตอบจากใจจริงๆ ไม่ใช่ว่าตอบคำถามแบบที่เราอยากฟัง แล้วก็อยากจะรู้ ว่าวันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า สาวงามอ่ะ ใครจะทำให้เรารู้สึกว่ามันทัชจริงๆได้บ้าง ซึ่งวันนี้ด้วยความที่เหมือนคุยมันเป็นห้องดำก็จริง แต่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นคือคำพูดที่ เข้าใจง่าย ลึกซึ้ง แล้วมันสามารถทัชได้ เพราะว่าคนที่จะไปคว้ามงสามอ่ะ คิดว่าจะต้องเหมือนกับว่าเขาต้องเข้าถึง กับคนทั่วๆโลกได้ แล้วก็ เหมือนเหมือนเหมือนทัชเข้าไปอย่างลึกซึ้งจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะคะ
ขอเรียนเชิญ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูฝนน้ำฝนภักดีนะคะ ถ้าถามว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ เราจะถามอะไรน้องบ้าง ก็คงตอบไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า สิ่งที่ครูจะบอกได้คือว่าเราจะ เราอยากเห็นใน สิ่งที่เขาเป็นจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากให้คนเห็น นะคะ นี่คือจะเป็นกลยุทธ์ที่เราจะใช้ทั้งพวกหลักจิตวิทยาหรือความเป็นมนุษย์จริงๆที่เราจะใช้คุยกัน คือใช้ใจต่อใจจริงๆนะคะ แล้วก็มันจะไม่มีสูตรสำเร็จ มันไม่มีสูตรสำเร็จ ถ้าเราจริง เราไม่มีอะไรต้องปิดบัง และเราไม่มีอะไรต้องกลัว นะคะ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆการเข้าห้องดำอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรเลย เพราะว่าเราจะ อยากรู้ตัวตนจริงๆของกันและกันก็เท่านั้นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กรรมการทุกคนนะคะ มี มีสิ่งที่อยากจะถามเพื่อจะทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็จะได้รู้จริงๆค่ะว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคนที่เป็นเรียลยูจริงๆนะคะ เท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครูฝนนะคะ อาจารย์โอค่ะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน้องๆ เตรียมมานะคะ พวกเราก็เตรียม แต่ที่เตรียมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมดูข้างหน้าด้วยว่า คำถามหลายๆคำถามก็น่าจะมาจากการที่เห็นน้อง และน้องได้ตอบแล้วเดี๋ยวจะตอบไปอย่างไร เพราะว่าเรารู้สึกว่า สิ่งนั้นมันจะดูเรียลมากทั้งเราด้วยแล้วก็ทั้งน้องด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือสิ่งที่จะแสดงออกมาแบบเป็นตัวตนที่แท้จริง ความสุขหรือความเศร้าที่เคยมีอยู่ จะนำสิ่งนั้นออกมาอย่างไร และเราจะดูนะคะว่าสิ่งนั้นน้องจะสามารถพูดในเชิงที่จะต่อยอด เพื่อเป็น idea worth spread เพื่อคนทั้งโลกได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ ตื่นเต้นแทนตัวเองด้วยว่าจะถามอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เชอรี่นะคะ ไอซ์วรดาศรีลักษณ์ค่ะ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้นางงามจักรวาลนะคะ ก็สิ่งที่กำลัง สิ่งที่อยากจะเห็นเนี่ยก็คือไหวพริบปฏิภาณนะคะ แล้วก็เรื่องของการแก้ไขเฉพาะหน้า จะเห็นแต่สังเกตว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาเชอรี่จะเงียบๆนะคะ จะไม่ค่อยได้โพสต์อะไรได้ลงอะไรเนี่ยแต่ที่เงียบๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้สนใจนะคะ แต่แปลว่าเก็บข้อมูลอะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ จะลองมาถามจะลองมาค้นดูสิ่งที่เราก็พอที่จะรู้จักนางงามในแต่ละคนในแบบของเรา แล้วเราจะมาดูว่าใครที่มีความเรียลแล้วก็ใครที่ฉายแววที่จะเป็นนางงามจักรวาลได้ คือคือจะได้มองไปถึงความเป็นนางงามจักรวาลเลยนะคะ ก็ต้องมาดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ <coughs> จะฝากแฟนๆนะคะ เดี๋ยวในช่วงของห้องดำเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีช่วง บ่าย นะคะ ช่วงบ่ายก็จะไลฟ์ให้ดูว่า อากัปกิริยาหรือความรู้สึกของน้องๆแต่ละคนที่ ก้าวเท้าพ้นห้องดำไปแล้วเนี่ย พวกเขารู้สึกยังไง หรือว่า อะไรอะไรบ้างอะที่เขาได้ ขุดตัวตนของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ได้ปลดปล่อยมันออกไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่า ทางกองประกวด เอ็ม ยู ที ของเราหรือ Miss Universe Thailand เนี่ย ก็อยากจะจำลองแล้วก็ ทำทุกอย่างให้ล้อไปกับการประกวด Miss Universe เพราะว่าเราเนี่ยเคยเห็นในบรรยากาศจริงๆเนี่ย ก็หลายครั้งแล้ว อย่างน้อยก็ต้องสองครั้งที่เราเป็นเจ้าภาพเอง แล้วก็ที่เราไปส่ง Miss Universe Thailand ของเราในปีที่แล้ว เราเห็นเลยค่ะว่า โอ้โห พอไปของจริงเนี่ย มันมีความกดดัน มันมีความ เราไม่ได้เป็นคนเข้าไปเรายังกดดันเลย เราเป็น National Director ที่ไปส่งลูกเราณตรงนั้นเนี่ย เรายังเครียดเลยค่ะ เครียดตรงที่ว่า เฮ้ย มันจะรอดไหมเนี่ยแค่แค่บรรยากาศรอบนอกนี่มันก็บีบใจแล้วว่าแล้วเข้าไปเจอกับกรรมการหลายต่อหลายท่าน ซึ่งทุกท่านใส่ไม่ยั้งนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยแสดงทัศนคติของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เราจะต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อที่จะ เอ่อให้รู้ว่าให้ชิมลางก่อนว่าพอไปอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องเผชิญกับอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณผ่านไม่ได้เนี่ย คุณไปไม่ได้จากตรงนี้เนี่ย มันไปไม่ถึงจักรวาลจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะให้ออกไปไลฟ์ว่าน้องๆเตรียมตัวกันเป็นยังไง ตื่นเต้นไหมนะคะ คือเรานั่งอยู่ข้างในนี่เราไม่เห็นอะไรเลย กรรมการก็ไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าสาวๆข้างนอกก่อนที่จะเข้าห้องดำเนี่ย เขารู้สึกยังไง แต่เดี๋ยวต้องต้องอย่าไป disturb เขามากนะ แต่ว่าไปลองไปดูคนที่ลำดับ ห่างๆออกไปหน่อยนะคะ ว่าเอ่อเขารู้สึกยังไงก็เตรียมตัวยังไงบ้าง อันนี้อันนี้อันนี้ กรรมการพี่ปุ้ยก็อยากรู้นะ ว่าเขาเตรียมตัวกันยังไง เขาเมื่อคืนนอนหลับกันไหม และมีการเดาทางข้อสอบหรือเปล่า เออ ว่า เอ๊ะ ปีนี้ห้องดำจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าแต่ละท่านก็มาบรมครูทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวฝากทีมไลฟ์ออกไปถามน้องๆให้ให้แฟนๆได้รู้ด้วยนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วก็ปล่อยตัวเข้ามาห้องเชือด เอ้ยไม่ใช่ ห้องดำ <laughs> ห้องดำได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ